รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง เนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจาก Nature Gift AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งให้คุณได้มากขึ้นอีกที่ Big C และ Big C Extra The Longest Mascara จาก Maybelline New York
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว นวัตกรรมความงาม และกิจกรรมสุดฮอตกับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่บช่วงแรกในวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราต้องไปท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะไกด์หนุ่มสุดหล่ออย่างพี่โอลิเวอร์เขาสตาร์ทรถรอพาเราไปท่องเที่ยวกันแล้วค่ะ แต่จะเป็นที่ไหนและจะสวยงามน่าประทับใจขนาดไหน ตามเขาไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
Z Travel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุครับวันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งครับหรือสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือมะม่วง ว่าไปแล้วมะม่วงจะให้ดูอะไรเกี่ยวกับมะม่วงแน่นอนครับต้องเป็นอะไรที่สนใจอย่างแน่นอนไปชมครับ การเดินทางจากกรุงเทพมหานครครับไปท่องเที่ยวยังจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นคุณผู้ชมสามารถเดินทางได้ถึง5เส้นทางครับวันนี้ครับผมจะแนะนำเส้นทางที่ใกล้ที่สุดโดยให้คุณผู้ชมนั้นใช้ทางหลวงหมายเลข304ผ่านมินบุรีวิ่งตรงไปเรื่อยๆครับเข้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยใช้ระยะทางเพียงแค่75กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ คุณผู้ชมครับบนเนื้อที่8ไร่ที่ผมเดินดูสักพักหนึ่งเนี่ยนะผมรู้สึกได้เลยเรื่องของอากาศครับรู้สึกโดยทันทีโดยธรรมชาติเนี่ยตัวผมเองเนี่ยอยู่ในเมืองใหญ่ซะส่วนใหญ่พอผมได้มาอยู่ในสวนแบบนี้เนี่ยผมว่าเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าจะร่มรื่นมากน้อยแค่ไหน แน่นอนครับสัปดาห์นี้ครับ มาทำความกระจ่างกันเลยว่าฉะเชิงเทรากับสวนมะม่วง แม่ของเขาดียังไงผมอยู่ตรงนี้แหละครับกับพี่เต๋าครับสวัสดีครับพี่เต๋า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะพี่เต๋าฉะเชิงเทรากับมะม่วงต้องถามตรงๆเลยนะ
ครับ
ดีกว่าคนอื่นยังไงอะ
เป็นมะม่วงของชาวเชิงเทราเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากว่าเราอยู่ใกล้แม่น้ำบางปะกงครับตอนนี้ช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำเค็มจะขึ้นมา
แม่น้ำบางปะกง ครับ
มันก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้รสชาติของมะม่วงเนี่ยแปลกจากกว่าที่อื่น
นี่คือแปลกกว่าที่อื่น
ครับ
บอกว่าน้ำเค็มกับน้ำธรรมดามาผสมกันมีการดูแลพิเศษอะไรที่แตกต่างจากมะม่วงพันธุ์อื่นๆที่อยู่ในประเทศนี้ไหมครับ
จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือของแต่ละสวนด้วยเพราะมีหลายๆสวนที่เขาได้ประกวดได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
นะฮะอันนี้อยู่ที่ฝีมือกันละ แต่อย่างของผมเองเนี่ยผมจะใช้วิธีธรรมชาติก็คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์มั่งโดยเราไม่ใช้เคมีเลยที่นี่
ไม่ใช้สารเคมีเลย
จ้าเราไม่ใช้เลยครับใช้ปุ๋ยหมักใช้พวกนี้มากกว่า
ครับ อ๋อนั่นกำลังจะบอกว่ามะม่วงของที่สวนนี้เนี่ยปราศจากพวกสารเคมี
ใช่ครับ
แบบ 100%
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าจะได้รสมะม่วงโดยธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
ผมอยากให้พี่เต๋าเนี่ยฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ครับ
ครับก็ทางคุ้มวิมานดินก็เปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ 9 โมงเช้าถึง
ครับ ครับ
6 โมงเย็นนะครับใครสนใจจะมาชมบรรยากาศใกล้ๆกรุงเทพก็ไม่ไกลแค่
ครับ
70-80 กิโลมาถึงเนี่ยก็สบายๆนะฮะ
ครับ
เชิญชวน พาครอบครัวพาเด็กๆลูกๆมาวิ่งเล่นมาปั้นดินเผากันเล่นแล้วก็ได้กลับเป็นของที่ระลึกด้วยชิ้นเดียวในโลก
ด้วย
<laughs> ด้วย
ชิ้นเดียวในโลกก็คือเป็นฝีมือของตนเอง
ใช้ฝีมือเราเองด้วย
แล้วยังแถมได้เอามะม่วง
มะม่วงได้อีก
ได้มาอีก
<laughs> ครับ
เอาละครับก็ขอขอบคุณพี่เต๋ามากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับกับสวนมะม่วงรู้ที่มาที่ไปทำไมถึงเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ ในสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆอีกมากมายมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดีสุดสัปดาห์แบบนี้ครับถ้ายังพอมีเวลานะครับจังหวัดใกล้เคียงบ่ายๆแบบนี้ลองพาลูกหลานหรือพาคนรักมาก็ได้ร่มรื่นเป็นอย่างยิ่งครับขอให้ทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross
ได้สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆกันไปแล้ว วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้อย่าลืมพาครอบครัวไปท่องเที่ยวกันนะคะ และสำหรับช่วงหน้านะคะ ZTV ยังมีเรื่องราวแซ่บๆรออยู่อีกมากมาย อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
ZTV.
เจ้านิกใช้เครื่องยนต์รอบที่เหมาะสม 1,200-2,000 รอบต่อนาที เป็นประจำถึง 80%จอดรถติดเครื่องอยู่กับที่แค่ 9% กับใบรายงาน
รู้ได้ไงอ่ะ
Isuzu Insight นี่ไง
รู้ลึกละเอียดยิบด้วยเทคโนโลยี Isuzu Insight
ขับรถดีๆแบบนี้พ่อก็หายห่วง
ติดจรวดขนตาหนาเรียงเส้นพุ่งทะยาน ใหม่ The Rocket Mascara จาก Maybelline New York นวัตกรรมหัวแปรงทรงจรวดขนแปรงเล็กละเอียด ให้ขนตาหนาเรียงเส้นเป๊ะจากโคนสู่ปลาย ไม่จับเป็นก้อน ปัดซ้ำยังไงก็ไม่เวอร์จาก Maybelline New York เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก
เซอร์ซู Insight
บัตรกำนัลอีซูซุ
ไอแผ่นมินิ ใช้ได้ไงอ่ะ Isuzu Insight เขาแจกนี่ก็แจกครับ
Isuzu Insight ช่วยพัฒนาการขับขี่ให้ดีขึ้นจริง แจกจริง Isuzu D-Max V-Cross วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
ผมเลือกฟิล์มที่ผมมั่นใจจริงๆครับ ว่าเป็นฟิล์มที่ผลิตจากอเมริกา
The sun in Thailand is so hot. I use Lamina Films to cool me down.
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
ได้เวลามาอัปเดตนวัตกรรมความงามกับช่วง Beauty Update กันแล้วค่ะ วันนี้นะคะเคล็ดลับความสวยความงามของเราจะเป็นเรื่องอะไรไปแซ่บพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะ
Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
เมย์คะต้องถามเมย์นิดนึงว่าในฐานะที่เมย์เป็น working woman นะคะ เป็นสาวทำงาน อย่างนี้เวลาที่เราทำงานหนักๆทำงานเครียดๆนี่มีผลต่อผิวหน้าของเราบ้างไหมคะ
มีแน่นอนค่ะเอ๊ะอย่างน้อยๆเนี่ยนะคะ เราก็ไม่มีเวลาดูแลผิวพรรณค่ะ เพราะงานยุ่งนี่คะ งานแน่นงานหนัก มันก็ต้องมีแอบขี้เกียจดูแลผิวพรรณบ้าง
แต่สิ่งที่เราไปเจาะใจสาวทำงานมานะคะ พบว่าสาเหตุสำคัญหลักๆ เลยของการเกิดปัญหาผิวพรรณเนี่ยเกิดจากความเครียดค่ะ
ก็เพราะว่าความเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ เวลาทำงานเนี่ยนะคะ เราก็เลยต้องมีความละเอียดรอบคอบ จัดหนักจัดเต็มทุ่มเทสุดๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ เป็นความกดดันในการทำงานค่ะ และทำให้สาวทำงานยุคนี้เครียด
และความเครียดเนี่ยแหละค่ะส่งผลโดยตรงต่อผิวพรรณของเราอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ เพราะระบบร่างกายนะคะจะมีประสิทธิภาพน้อยลงในการส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกายค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูไม่ชุ่มชื้นนะคะ ดูไม่มีชีวิตชีวา เสี่ยงต่อการเกิดสิวนะคะ และในระยะยาวนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยได้อีกด้วยล่ะค่ะ
อยากเป็น working woman ที่แบบผิวสวยเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะเอ๊ะ
จริงๆ แล้วไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเราอยากเป็นสาวทำงานที่มีผิวพรรณสดใสนะคะ จะมีนวัตกรรมอะไรช่วยเราได้บ้าง อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ความสวยความงามถือเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีสำหรับสาวทำงานนะคะสำหรับสาวทำงานซึ่งมีตารางเวลาที่จำกัดนั้น การดูแลตัวเองอาจจะไม่เพียงพอ การดูแลตัวเองที่สำคัญประการหนึ่งคือเรื่องของการนอนพักผ่อนนะคะ ควรนอนหลับให้ได้วันละ 8 ชั่วโมง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเยอะๆ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษออกจากร่างกาย ทำให้ผิวของเราดูเปล่งปลั่งและใสจากภายในสู่ภายนอกค่ะ สำหรับนวัตกรรมที่เหมาะสำหรับสาวทำงานนะคะ cell therapy ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ประสานซิสเตอีนจากเซลล์สดและวิตามินซีซึ่งช่วยฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้ดียิ่งขึ้นทำให้ผิวพรรณของเรานั้นเปล่งปลั่งและนวลเนียนใสยิ่งขึ้นทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นเนียนนุ่มน่าสัมผัสและก็ใสด้วยค่ะสำหรับการทำ cell therapy นั้นควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเพื่อประสิทธิภาพในการรักษาที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
สาวทำงานทั้งหลายอย่ามัวแต่ทำงานหนักอย่างเดียวนะคะหันมาดูแลผิวพรรณของตัวเราเองอย่างจริงจังก่อนที่ผิวของเราจะเจอศึกหนักอย่างจริงๆค่ะ
ผิวสวยใบหน้าใสเสริมบุคลิกในการทำงานเป็นใบเบิกทางสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลนะคะ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้
เคล็ดลับความสวยความงามดีๆแบบนี้สัปดาห์หน้าเอ๊ะมีมาฝากกันอีกอย่างแน่นอนถ้าอยากสวยเสียอย่าลืมติดตามชมนะคะ
ZTV
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะแต่อยากสวยกว่านี้อีกนิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
Isuzu Insight น้ำมันถังเดียวเที่ยวสุดแหลมมาลายู
บนเส้นทาง 1,312 กิโลเมตร คาราวานยาวสุดเท่าที่ Isuzu เคยจัดมา รถ Isuzu D-Max ทั้ง 8 คันไปถึงจุดหมาย น้ำมัน 1 ถังยังเหลือ
เทคโนโลยี Isuzu Insight ใน All New Isuzu D-Max ช่วยให้ประหยัดน้ำมันตัวจริง
Isuzu Insight พิสูจน์แล้วประหยัดน้ำมันจริง
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
เชิญเลยจ้ะ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย
เท่าไหร่คะ
คอลลาเจน Coffee จากเนเจอร์กิฟต์
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
เอาจริงป่ะคะ กลัวผิวเสียค่ะ
ค่ากันความร้อน ค่ากัน UV เขาเชื่อถือได้ค่ะ
ผมเลือกฟิล์มที่สวยและทนครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆครับ
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
ZTV
ท้ายรายการกับช่วงแซ่สไตล์วันนี้เราจะมีกิจกรรมฮอตๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นไปแซ่ดกันได้เลยค่ะ
Z Style
ZTV ช่วงนี้มาพร้อมกับปรากฏการณ์บนแคทวอล์กครั้งแรกของการยกเวทีนิวยอร์กแฟชั่นวีคสู่ใจกลางกรุงเทพ โดย makeup artist คนดังแพรรี่พายร่วมกับ Maybelline New York สร้างสรรค์ 6 ลุค 6 สไตล์ ให้สาวไทยยกระดับความสวยผ่าน 6 เซเลบริตี้ชื่อดัง นำโดยเจนนี่อัศวเหม มาร่วมโชว์ในลุคที่แตกต่างกัน แต่ก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่มั่นใจค่ะ
วันนี้ก็ create มาทั้งหมด 6 ลุคมี street pop มี glamour lady มี sweet dolly มีอีกหลายอย่างเลยค่ะ ก็ นะเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็คือเห็นการแต่งหน้านำเทรนด์ใหม่ๆ กลับมา create ให้กับสาวๆไทยนะคะ ก็แพรอยากฝากให้สนุกกับการแต่งหน้ามากขึ้นค่ะ ก็อย่างครั้งนี้แบบแพรมาแต่งแบบ 6 ลุคก็คืออยากให้เพื่อนแบบได้ลองแต่งกันดูถึงใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ก็อยากให้ลองเอาไปแต่งในพวกธีมปาร์ตี้ดูอะค่ะ
งานนี้ทั้ง 6 สาวกล้าท้าทุกสายตาสะกดใจหนุ่มๆได้อย่างมั่นใจกว่าที่เคยจ้า กรีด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 นั่นหนุ่มหมากปริญ และสาวมิ้นท์ชาลิดานี่คะว่าแต่ควงคู่มาทำอะไรกันเฉลยค่ะ ทั้งสองคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมอัปเดตนวัตกรรมด้านการพลังงาน และเรียนรู้การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยตอบโจทย์ความคล่องตัวในการเดินทางของคนเมือง ซึ่งจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการประหยัดพลังงานของประเทศ นวัตกรรมพลังงานเพื่อโลกขยับและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์แต่ละชนิดมีเทคโนโลยีและการดีไซน์ของเครื่องยนต์ที่ต่างกัน เราต้องเตรียมพร้อมรับมือและเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อประโยชน์และคุ้มค่ากับเราที่สุด ที่สำคัญต้องประหยัดพลังงานเพื่อโลกและเราทุกคนนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บแฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการ โรงแรมลักซอร์ The Egyptian Design Hotel สวัสดีค่ะ